Gel gel gel.
ไปไหน ไปไหน
Aa.
ไปไหน โอ้ย โอ้ย ล้ม ครับ มาเข้ามา มาเข้ามา มา เอ้ย มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึบมา สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคน มองกล้องนู่นอ่ะสวัสดีครับกล้อง สวัสดีครับ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็มีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะคะ นั่นก็คือโคไรย์เป็นพี่ชายแล้ว เย้ ตบมือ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  เย้ เป็นพี่แล้วนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เกดก็ท้องได้สามเดือนแล้วนะคะ ทุกคน ก็สิบสองสัปดาห์ครับ ตื่นเต้นไหม ไหนใครเป็นพี่ยกมือขึ้น เย้ ไหนใครเป็นพี่ยกมือขึ้น เย้ เออ ก็คือตอนนี้นะคะ เกดก็ตั้งครรภ์เนาะทุกคน คือหลายคนก็อาจจะสงสัยกับร่างกายเกดที่เปลี่ยนไปแหละอวบอั่นขึ้นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีคนก็สงสัยก็ถามกันหลายคนเหมือนกันว่าแบบเกดท้องหรือเปล่า ท้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเกดอะก็ไม่ได้แบบบอกทุกคนนะคะ เพราะว่าเกดก็อยากให้แบบมันแน่ใจก่อน อยากให้มันชัวร์ก่อน อยากให้แบบเขาเป็นรูปเป็นร่างคนก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะแบบให้ทุกคนทราบนะคะ คือตอนนี้เนี่ยสามเดือนนะคะ ก็มีอวัยวะครบหมดแล้ว ก็มีแขนมีขานะคะ มีตาหูจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยครบแล้วนะคะ เราเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อวานนะคะ
จริงๆอวัยวะครบแล้วอ่ะนะคะ อันนี้หัวนะหัวหน้าจมูกที่ดูออกแล้วเนาะ
ค่ะ
จมูกปากคาง
อันนี้ก็มีแขนมีขาแล้วเหรอคะ
ใช่เสียงดี อันนี้คอเนาะ
อืม
ที่เต้นนี่คือหัวใจเนาะ
ค่ะ
อ่า
แต่ยังไม่รู้เพศใช่ไหมคะ
นี่ อ๋อนี่คือเหมือนเราดูด้านข้าง ถ้าถ้าเราดูทั้งดูแบบแต่ละส่วนเราก็จะเห็นหัวกลมๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ
หัวนี่ที่ยื่นนี่คือหูนะคะหัวหูนี้เป็นแขนสองข้างเนี่ยหนึ่งข้างนี่อีกหนึ่งข้างเห็นไหมคะแล้วก็อันนี้มือเนาะมือสองข้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่กระพริบนี่หัวใจอกท้องกลมดีส่วนขาก็คืออยู่ด้านล่างเนี่ยอันนี้คือขานะคะแล้วก็ดิ้นแล้วเห็นดิ้นแล้วขยับแล้ว
ค่ะ เออดุกดิกดุกดิกเลย
เนี่ยอืมอันนี้โบกมือ bye bye ได้แล้วนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นเพศกันอีกทีอีกประมาณสองเดือนนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบใครที่ติดตามเรามาแบบตั้งแต่แรกก็จะทราบนะคะว่าเราเนี่ยอยากมีลูกสองคนนะคะเราเคยพูดไว้ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวโคไลสักขวบนึงเนี่ยเราก็จะมีลูกคนที่สองกันนะคะซึ่งตอนนี้นะคะโคไลก็ขวบนึงพอดีนะคะเราก็คิดว่าโอเคเราพร้อมละ อ่ะ ไป ก็ท้องนี้นะคะทุกคนเกดโชคดีมากๆเลยเกดไม่แพ้ท้องเลยมีช่วงแบบแรกๆประมาณช่วง สี่ห้า สัปดาห์ช่วงนั้นเกดจะเหนื่อยง่ายมากแล้วก็จะเวียนหัวมีอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบหายปกติเลยไม่มีอาการอะไรเลยทุกคนจนเกดแบบลืมว่าตัวเองท้องอะบางทีก็แบบเผลอวิ่งบ้างก็มีเพราะว่าแบบเราเราลืมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเกดไม่มีอาการอะไรเลยคือโชคดีมากตอนที่เกดแบบท้องโคไรนะคะเกดแพ้ท้องหนักมากนะคะทุกคนคงจำกันได้เกดแบบไม่ได้ทำคลิปเลยช่วงนั้นนะคะคือแบบนอนซมมาทั้งวันเลยสามเดือนนะคะกินข้าวไม่ได้สามเดือนกินแต่เส้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท้องนี้คือแบบไม่แพ้เลยกินได้หมดทุกอย่างอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจจะแบบมีพวกปลาเนี่ยจะไม่ค่อยอยากกินปลาเท่าไหร่จะรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากกินนะคะแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่แบบไม่อยากกินอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อาการอื่นๆก็คือไม่มีเลยถ้าเกิดท้องไม่ออกเนี่ยก็คือแบบลืมไปเลยว่าตัวเองท้องแต่ว่าท้องออกเร็วมากนะคะทุกคนคือท้องเกดเนี่ยออกเหมือนแบบตอนท้องโคไลประมาณสี่เดือนอะไรเงี้ยอันนี้แต่แค่สามเดือนเองนะคะซึ่งก็แบบโชคดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเกดแพ้ท้องเนี่ยเกดคงจะเลี้ยงโคไลไม่ได้เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเขากำลังซนเขากำลังเดินเตาะแตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซนมากซนแบบปวดหัว <laughs> แม่อยากจะฆ่าตัวตายวันละร้อยรอบคือลูกซนเหลือเกินนะคะซึ่งก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนี้นะคะเราก็จะบินกลับตุรกีแล้วนะคะ เกดก็คงจะไป ฝากท้องที่นู่นไปคลอดที่นู่นเหมือนเดิมกับคุณหมอคนเดิมที่เขาทำคลอดโคไลนะคะเพราะว่าเขาก็ดูแลเกดดีมากตั้งแต่เริ่มท้องโคไลอะไรเงี้ย นะคะก็เราก็จะกลับไปหาคุณหมอคนเดิมอีกเนาะ ซึ่งเขาก็รู้แล้วนะคะว่าเกดท้อง <laughs> เราก็แบบแจ้งเขาแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเกดก็มีแค่ไปหาคุณหมอไปตรวจสุขภาพ <laughs> อะไร <laughs> ไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็อัลตราซาวด์ดูผิดปกติอะไรหรือเปล่าคือตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเราอ่ะก็อยากมีลูกแบบที่วัยไล่เลี่ยกันโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะเกดรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าเกดอ่ะโตมาสิบห้าปีนะคะแล้วแม่ถึงถึงแบบท้องไอวี่อย่างเงี้ยเราอายุห่างกันสิบห้าปีเนาะ แล้วเซลิมกับน้องชายเขาเขาห่างกันสิบแปดเดือนเท่ากันเลยโคไลกับน้องโคไลนะคะก็จะห่างกันสิบแปดเดือนเพราะว่ากำหนดคลอดของเกดเนี่ยก็ธันวานี้นะคะก็ปลายธันวานี้ซึ่งเซลิมกับน้องชายเขาก็อายุห่างกันสิบแปดเดือนเหมือนกันแม่เซลิมก็ท้องน้องชายเนี่ยตอนที่เซลิมอายุได้สิบเดือนเหมือนกันเลยเหมือนกับโคไรเลยนะคะก็เกดรู้สึกว่ามันดีกว่าเหมือนเกดโตมาคนเดียวเกดจะรู้สึกเหงามากเรามามีน้องตอนที่เราอายุเยอะแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ มัน มันมันเป็นหน้าที่เราที่เราจะ เอาถ้าพูดตามความรู้สึกก็คือน้องอ่ะก็เป็นภาระเราแล้วคือเขายังเด็กเราแต่ว่าเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอสลิมกับน้องชายเขาโตมาด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกันเขาเหมือนเพื่อนกันเหมือนพี่ชายเขา เขาเขาสนุกอ่ะเกดเห็น ความสัมพันธ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเกดรู้สึกว่าเออมันควรจะเป็นอย่างนั้นเกดก็อยากให้ลูกๆเราอายุไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ เลี้ยงเหนื่อยทีเดียวไปแล้วก็ให้มันจบทีเดียวซะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ฮะ
Ver.
ฮะ
Ver bana.
มาแม่ขอ แม่ขอให้แม่มา ให้แม่ไหม ขอบคุณครับ เออ <laughs> แม่สิขอบคุณลูกอ่ะขอบคุณครับอะไร <laughs> เก็บผักกับตาทวดเหรอครับ กินมะเขือ มัมมัมเหรอ ตาทวดเก็บผักไปขายนะคะ วันนี้มีชะอม มัมมัมแหละ อ่ะยื่นยื่นยื่น ใส่ จ้าจ้า อะไรมามาเดินมาหาแม่เร็ว เดินมาหาแม่เร็วลุกขึ้น กินมะเขือนะคะ ก็เลยกินมะเขือ มอมเหรออร่อยไหม อะไรล่ะอ่ะลุกขึ้นยืนแล้ว
Al, al. Al, al.
คือตอนที่เกดท้องอ่อนๆนะคะทุกคนจริงๆเขาก็ห้ามแบบยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้แบบนอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคนท้องนะคะลูกจะได้แข็งแรงแต่ว่าเกดอะทำไม่ได้นะคะทุกคนโอ้ยแดดส่อง <laughs> เห็นไหมเนี่ย คือคนลายอ่ะสิบสองโลเกดก็ต้องแบบอุ้มเขาเพราะว่าเราเคยอุ้มเขามาตลอดอ่ะแล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะที่เกดไม่อุ้มเขานะคะเกดก็กลัวเขาจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมแม่ไม่อุ้มก็จะเป็นน้องอุ้มเขาก็กระเตงกันทั้งวันนะคะก็แบบไม่ไม่เป็นอะไรก็ถือว่าแข็งแรงดีเกดเกดก็เป็นแบบคนท้องที่แข็งแรงนะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้แบบมีอาการผิดปกติอะไรไม่ได้ปวดท้องไม่ได้อะไรนะคะก็เลยอยู่มาจนสามเดือนแล้วนะคะ ที่เกดแบบให้โคไรย์เลิกกินนมเกดตอนนี้คือโคไรย์กินนมกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กินนมเกดแล้วนะคะ เพราะว่าคือตั้งแต่เกดท้องอะเกดก็หยุดนมเขาเลยไม่ได้ให้นมเขาเพราะว่าคุณหมอก็บอกว่าคนท้องกับการให้นมเนี่ยมันสวนทางกันมันจะไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยการที่เกดท้องและเกดให้นมมันอาจจะทำให้มดลูกเนี่ยบีบตัวแล้วอาจจะทำให้เกดแท้งได้นะคะโคไรย์ก็เลยต้องเลิกนมแบบหักดิบซึ่ง ยากมากในตอนแรกเพราะว่า สองวันแรกอ่ะเขาจะเป็นคนที่ดูดเต้าแล้วก็หลับโคไรย์เนี่ยเป็นเด็กนมแม่ล้วนมาตั้งแต่เกิดนะคะจนอายุสิบเดือนตอนที่เกดท้องเขาอายุสิบเดือนนะคะเขาก็หยุดนมเกดแล้วเราก็ ฟังฟังว่าแม่นินทาอะไรใช่ไหม <laughs> แล้วเกดก็ซื้อนมผงมาให้เขากินนะคะแล้วเขาไม่กินนมผงเลยนมชงไม่กินแล้วเกดก็ลองให้นมนมเกดนะคะบีบนมเกดใส่ขวดให้เขาเขาก็ไม่กินนะคะแล้วเราก็เลยซื้อนมกล่องให้เขากินเขากินนมกล่องหมดกล่องเลยเราก็เลยตัดสินใจให้เขากินนมกล่องล้วนนะคะซึ่ง ก็กินนมกล่องแล้วก็กินข้าวเนาะเพราะเขาก็ขวบหนึ่งแล้วตอนนี้ข้าวก็เป็นหลักนะคะนมเป็นแค่แบบอาหารเสริมนะคะตอนที่แบบหย่านมนะคะ เขาก็แบบง่ายมากเลยนะเหมือนเขาก็แบบเข้าใจว่าคือเกดคิดว่าการหักดิบสำหรับเขาเพราะว่าสิบเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขากินดูดเต้าเกดมาตลอดแล้วอยู่ๆวันหนึ่งต้องหักดิบเลยอะไรเงี้ยเกดก็กลัวเขาจะต้องแบบ ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องทำใจนะคะต้องใช้ระยะเวลานานเหมือนกันกว่าที่เขาจะปรับตัวได้นะคะแต่จริงๆสามวันเองนะคะทุกคนมีแค่สองวันแรกที่เขาจะงอแงหนักตอนจะนอนแต่ตอนกลางวันเนี่ยเขาก็จะไม่แบบมุดหาเต้าไม่อะไรเลยแต่ตอนจะนอนอ่ะเขาจะมุดมากเพราะเขาอ่ะเคยชินกับการที่แบบมุดเต้าแล้วเขากินเต้าแล้วก็คาเต้าหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านไปสองวันวันที่สามนะคะก็แบบ ร้องไห้นิดหน่อยแต่ไม่มุดเต้าแล้วงอแงนิดหน่อยแบบประมาณห้านาทีนะคะแล้วเขาก็หลับเองอะไรเงี้ยแล้วก็แค่สามวันนั่นแหละพอวันที่สี่ไม่มาถามหาเต้าอีกเลยแล้วตอนนี้นะคะเกดลองแบบแกล้งๆแหย่เขาเอาแบบ เอาแบบเปิดเต้าให้เขากินอย่างเงี้ยเขาหันหน้าหนีเขาทำหน้าแหวะใส่อะไรเงี้ยลืมไปเลยว่าเมื่อก่อนเคยรักเต้าแม่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
Mamam nerede mamam? Mamam nerede? Hmm.
จูจู
Oh, çok yaşa. Mamam.
มา ชี้นั่นน่ะจะไปไหนลูกจะไปไหนไปไหน ไม่ได้หรอก อะ นายจุ๊บจุ๊บหน่อย kiss kiss ป๊าป๊าหน่อย kiss kiss อ่ะ
อ่า
กินมะนาวเหรอ
<laughs> เอาอีกไหม มามา
มัมมัมเหรอ
เออชอบของเปรี้ยวอะนะ
โอ้
อืม
อร่อยเหรอลูก <laughs> จะไปโน่นเหรอไม่ไปโอ้ยควันควันควัน
เหม็นเหม็นควัน เออชอบของเปรี้ยวอ่ะ
เย้เหมือน นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็แค่จะมาแจ้งข่าวดีทุกคนนะคะ ว่าเกดเนี่ยก็ท้องแล้วนะคะ ท้องเกดก็คือออกแล้วนะ นี่นะคะ ทุกคนท้องป่องแล้วอะคือจะบอกว่าท้องสองอะป่องเร็วมากป่องกว่าท้องแรกอีก ตอนนี้เราก็มีสมาชิกในบ้านนะคะ คนที่สี่กำลังจะออกมาแล้วเร็วๆนี้นะคะกำหนดคลอดของเกดก็คือปลายธันวานี้นะคะ ซึ่งก็เหลืออีกเวลาแค่ หก เดือนเท่านั้นเนาะตื่นเต้นแล้วนะคะทุกคนท้องสองเนี่ยก็ตื่นเต้นไม่แพ้ท้องแรกเลย <laughs> ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย